สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ หลังจากที่ผมได้รีวิวเจ้าตัว Corniche Heritage Chronograph ไปแล้วนะฮะ หลายๆคนก็แบบชื่นชอบมากนะฮะ แล้วก็กระแสตอบรับดีมากเลยเนี่ย ดังนั้นผมก็เลยไปสั่งอีกเรือนหนึ่งอะจากในเว็บของเขามาให้ดูกันนะครับ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งเรือนเลยนะที่หน้าตาดีแล้วก็ดูน่าสนใจมากนะครับ แต่ก่อนอื่นที่จะไปคุยเรื่องนาฬิกาเนี่ยเดี๋ยวแวะดูกล่องกันก่อนนะฮะ เพราะว่า Corniche เนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องการที่เป็นแบรนด์ที่ทำกล่องดีมากนะ คือบล็อกเกอร์หรือว่าคนที่เป็นนักรีวิวต่างประเทศหลายคนเนี่ยแอบแซวด้วยซ้ำนะครับว่า Corniche เนี่ยทำกล่องดีเกินไปนะครับดีจนรู้สึกแบบเกินราคาไปเยอะมากนะฮะคือกล่องด้านนอกของเขาเนี่ยมันก็เป็นกล่องกระดาษที่แบบวัสดุดีมากแบบนี้นะครับซึ่งเอาจริงๆนะฮะแค่กล่องกระดาษเนี่ยก็ถือว่าดีกว่านาฬิกาในราคาใกล้เคียงกันแล้วนะฮะแต่เนี่ยยังไม่พอนะฮะด้านในก็มีกล่องไม้สีดำ piano black แบบนี้มาให้อีกนะครับก็เป็นกล่องที่แบบคุณภาพวัสดุดีมากเป็นกล่องแข็งๆแบบนี้เลยนะฮะคือถ้าเกิดมองผ่านๆเนี่ยผมนึกว่าเป็นนาฬิการาคาประมาณแบบ 2-3 แสนหรือว่าเผลอๆหลักล้านได้เลยนะ ด้านในเนี่ยก็เป็นหนังนิ่มๆบุมาแบบนี้นะครับมีความ soft มากๆแล้วก็มีป้าย tag อะไรก็ว่ากันไปนะด้านบนก็มีโลโก้เขาอยู่นะครับส่วนด้านล่างก็จะมีแบบ booklet มานิดหน่อยแล้วก็มีผ้าสักหลาดที่เอาไว้คลุมกล่องแค่กล่องอย่างเดียวผมว่าก็ราคาหลายพันแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูที่ตัวนาฬิกากันนะครับรุ่นนี้มันเป็นรุ่นที่ชื่อว่า Heritage 40 นะฮะก็เป็นหนึ่งในรุ่น basic พื้นฐานของทาง Corniche เลยนะครับซึ่งแบรนด์ Corniche เนี่ยเขาเป็น micro brand ที่ไม่ได้มีรุ่นเยอะนะฮะคือแบบทั้งเว็บนะมีอยู่แค่ 4-5 รุ่นหลักๆเท่านั้นเองนะฮะโดยที่รุ่นที่มันเป็นยอดนิยมแล้วก็เด่นแบบโด่งดังมากๆเนี่ยก็คือ Heritage Chronograph ตัวนั้นแหละส่วนรองๆลงมานะที่ผมว่าน่าจะเป็นรุ่นที่โอเคมากๆแล้วก็ดูใส่ได้ง่ายนะฮะก็คือรุ่นนี้เลย Heritage 40 นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูทีละส่วนกันเลยนะครับตัวหน้าปัดเนี่ยมันเป็นแบบสีดำนะฮะซึ่งเขาบอกว่าใช้วัสดุเป็นเซรามิกแบบเงาๆนะฮะเวลามันเจอแสงบางมุมนะเราก็จะพอเห็นความเงาของด้านในอยู่บ้างนะครับแต่มันอาจจะมีอย่างหนึ่งที่น่าจะเป็นจุดด้อยที่สุดของเรือนนี้เลยอะตั้งแต่ครั้งแรกที่ผมได้รับนาฬิกามาเลยนะฮะผมจะรู้สึกว่าตัวกระจกอะมันไม่ได้มีการตัดแสงสะท้อนที่ดีเท่าไหร่เลยอะเรียกได้ว่าไม่ค่อยตัดเลยก็ว่าได้นะฮะคือเวลาเราอยู่ในที่ร่มนะฮะมันจะมีความติดเทาๆติดแบบฝ้าแบบนี้เข้ามาตลอดเวลาเลยอะมันต้องอยู่ในสภาพแสงที่แบบมันดีจริงๆเท่านั้นน่ะมันถึงจะเห็นหน้าปัดเห็นความดำของตัวพื้นไดอัลอะไรแบบนี้นะฮะอันนี้ก็เป็นอย่างแรกเลยที่แบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่และมันก็ดันเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดด้วยแหละเพราะว่ามันทำให้ตัวหน้าปัดเนี่ยดูไม่เคลียร์นะครับส่วนด้านในเนี่ย marker ต่างๆนานานะฮะก็จะเป็นการขัดเงามาแบบค่อนข้างจะดูดีมากเลยนะส่วนโลโก้นะครับก็จะเป็นการ paint ลงไปบนหน้าปัดซึ่งตรงนี้แอบเสียดายนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นการแบบ apply โลโก้ที่มันเป็นแผ่นเหล็กมาแปะลงไปเนี่ยมันจะดูแพงขึ้นอีกเยอะเลยนะครับส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะมีแค่ชื่อรุ่นบอกไว้นะฮะฟังก์ชันการทำงานของเรือนนี้มันเป็นระบบควอตซ์นะครับแต่เขาก็มีการตัดเข็มวินาทีออกไปนะฮะทำให้เวลาใช้งานเนี่ยมันก็ไม่ได้กวนใจเรามากนะปกตินาฬิกาที่มันไม่มีเข็มวินาทีนะครับมันจะดูเวลาแบบละเอียดอะไม่ค่อยได้ใช่ไหมฮะเพราะว่าเราจะเห็นแค่เข็มชั่วโมงเข็มนาทีแต่เรือนนี้มันมีจุดเด่นอย่างหนึ่งตรงที่ปลายเข็มนาทีของเขาอะมันจะแหลมมากพอมันแหลมและยาวมากแบบนี้มันจะทำให้มันชี้ตำแหน่งที่แบบค่อนข้างจะใกล้กับตัวขอบด้านนอกอะทำให้เราสามารถอ่านค่าเวลาได้ค่อนข้างจะละเอียดมากกว่าปกตินิดหนึ่งนะฮะยกตัวอย่างเช่นตอนนี้ผมก็จะพอรู้แล้วว่าเป็นเวลาประมาณ 8 โมง 34 แล้วก็ประมาณสัก 50 วินาทีอะไรแบบนี้นะครับ เพราะว่าตัวเข็มเนี่ยมันเกือบจะสุดละ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีอย่างหนึ่งของเข็มที่แหลมและยาวแบบนี้นะครับ ส่วนเม็ดมะยมไม่ได้เป็น screw down crown นะครับ สามารถดึงออกมาทีนึงนะฮะเพื่อหมุนตั้งเวลาได้ อันนี้แบบฟังก์ชันพื้นฐานไม่มีอะไรเลยนะฮะ มีฟังก์ชันเดียวเลย ส่วนสเปคกระจกของเขาเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะตัดแสงได้ไม่ดีนะ แต่เขาก็ให้เป็น sapphire มานะฮะ ซึ่งก็ถือว่าเซอร์ไพรส์นิดนึงเหมือนกัน เพราะว่าจริงๆ ตอนแรกผมคิดว่าราคาประมาณอย่างเงี้ยของแบรนด์นี้นะเขาอาจจะให้แค่ mineral crystal นะฮะ แต่อันนี้ก็เป็น sapphire มาเลย ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างจะคุ้มมากเลย ส่วนขนาด case size ของเรือนนี้เนี่ย 40 มิลเป๊ะนะฮะ แต่จุดเด่นเนี่ยน่าจะอยู่ที่ความบางนะฮะ อยู่ที่ประมาณ 8.9 มิลเท่านั้นเอง ซึ่งก็ถือว่าเป็นนาฬิกาสไตล์ dress watch ที่ใส่ได้สบายมากนะฮะ แล้วก็มีความบางมาก ส่วน lug ของเขาเนี่ย มันจะมีความยื่นแล้วก็โค้งลงมาค่อนข้างจะเยอะเลยนะฮะ คือถ้าเกิดเรามองจากด้านบนเนี่ย เราจะรู้สึกได้เลยว่าตัว lug อ่ะมันยื่นมากนะ แต่พอมองจากด้านข้างปั๊บเนี่ย เราจะเห็นเลยว่าเฮ้ยมันโค้งแบบสุดๆเลยอะถือว่าโค้งมากกว่านาฬิกาไซส์ 40 มิลทั่วไปเยอะมากนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราวัด lug to lug นะฮะ มันก็จะออกมาประมาณสัก 47 มิลกว่าๆอะไรแบบนี้นะครับ โอเคอะไม่ได้ยาวเวอร์เกินไปนะฮะ ก็ยังพอจะใส่ได้อยู่ ส่วนฝาหลังของเรือนนี้นะครับ มันก็จะเป็นรูปต้นไม้แบบนี้นะฮะ ก็เป็นสไตล์ที่แบบทางแบรนด์ Corniche เขาชอบใช้บ่อยๆนะฮะเขาบอกว่ามันเป็นต้น Mediterranean Pine Tree หรือว่าต้นสนเมดิเตอร์เรเนียนอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นต้นไม้ที่แบบเจอในยุโรปบ่อยๆ เขาก็เลยใส่ความแบบเป็นยุโรปลงไปนะฮะ จุดเด่นที่สุดเลยอีกอย่างหนึ่งของเรือนนี้เลยนะฮะ ที่ตอนแรกเนี่ยผมไม่ได้สังเกตนะ เพราะว่าในรูปเนี่ยมันยังไม่ได้ชัดเจนมาก แต่พอของมาถึงปั๊บเนี่ยผมถึงได้รู้นะว่าตัวสายของเขาอะมันมีความโค้งเข้ากับตัวเรือนแบบนี้นะครับ คือมันอาจจะไม่ได้โค้งกระชับแบบ 100%เป๊ะๆ เหมือนกับพวกสายยางอะไรที่เราเคยเห็นจากนาฬิกาแพงๆนะฮะ มันเป็นสายหนังวัวแท้นะ แล้วก็ปั๊มลายจระเข้มา แล้วมันก็มีการเล่น detail ที่มันโค้งแบบเกือบๆจะชิดกับตัวเรือนแล้วนะฮะทำให้มันดูแบบแปลกดีเหมือนกัน คือเวลาใส่ก็แบบ feeling แปลกๆอ่ะ ไม่ค่อยชินกับอะไรแบบนี้เท่าไหร่นะครับ ซึ่งการที่มันทำสายโค้งมาแบบนี้ มันทำให้ตัวรูของ lug อ่ะมันเข้าไปค่อนข้างจะด้านในนะฮะ คือปกติเนี่ยถ้าเกิด lug มันยาวมาแบบนี้ใช่ไหมฮะ รูที่ไว้ใส่ pin อ่ะมันจะค่อนมาตรงกลางหรือว่าค่อนมาไปปลาย เพื่อที่มันจะได้ใส่สายได้ง่าย แล้วก็เกิดช่องว่างระหว่างตัวสายกับตัวเรือนนะครับ แต่พอเขาทำสายมาเป็นแบบนี้เขาก็เลยเอารูไปชิดด้านในค่อนข้างจะเยอะเพื่อให้สายเนี่ยมันมีความใกล้กับตัวเรือนไม่ได้มีช่องว่างมากใช่ไหมฮะ ซึ่งแบบนี้มันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งตรงที่เวลาเราเอาสายอย่างอื่นมาเปลี่ยนเนี่ยมันอาจจะใส่กับสายไม่ได้ทุกชิ้นนะฮะ หรือว่าสายที่แบบมันมีความหนามากเกินไปอ่ะอาจจะยัดไม่เข้าเลยนะฮะ ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะ ก็แล้วแต่เราจะชอบนะครับ ส่วนสายเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเป็นสายหนังวัวปั๊มลายมานะฮะ แต่ถือว่าเป็นการปั๊มลายที่ค่อนข้างจะโอเคมากเลยนะ คือผมอ่ะจะไม่ค่อยชอบสายหนังวัวปั๊มลายจระเข้ที่แบบมันมีความเงาหรือมีความมันมากเกินไปนะฮะ คืออย่างเทียบกับตัวเนี้ยที่เป็นสายหนังจระเข้แท้ๆนะครับ มันจะมี texture ที่มีความเรียบๆนะ แล้วก็สะท้อนแสงแบบแค่นิดเดียวอ่ะ ไม่ได้เงาแวบแบบดูเป็นพลาสติกอะนะฮะ ซึ่งตัวเนี้ยมันก็ถือว่าแบบค่อนข้างจะ ได้ความรู้สึกใกล้เคียงนะ ถึงแม้ว่า texture โดยละเอียดเนี่ยมันอาจจะมีความหยาบไม่ได้มีความ smooth เท่ากับหนังจระเข้จริงๆนะฮะ แต่ถ้าเกิดมองในระยะปกติเนี่ยเอาจริงก็แยกยากเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นสายหนังจระเข้ปั๊มลายที่ทำได้โอเคนะครับ ดูไกลๆนี่ดูไม่ออกเลย ส่วนสายของเรือนเนี่ยก็ให้บานพับมาเป็นแบบ butterfly แบบนี้นะฮะ เวลาจะใส่เนี่ยก็จะแบบมีความหรูหราหน่อยนะบานพับแบบนี้ แต่เอาจริงๆนะ ผมสารภาพเลยว่าผมไม่ค่อยชอบบานพับแบบนี้เลย คือมันแอบใส่ยากอะ่ะ ผมชอบแบบ buckle ทั่วไปธรรมชาติเหมือนนาฬิกาธรรมดามากกว่านะฮะ คือไอ้แบบนี้มันดูดีแหละ มันดูไฮโซนะครับ แต่ว่าการใส่ใช้งานจริงเนี่ย เอาจริงๆ แอบสู้แบบเดิมไม่ได้นะเดี๋ยวลองขึ้นข้อมือ 5.5 นิ้วหรือว่า 14 เซนให้ดูนะครับ Corniche Heritage 40 นะครับ อยู่บนข้อมือผมเนี่ยออกมาประมาณนี้เลย ก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ดูดีมากนะฮะ คือ Corniche เนี่ยเขาก็ได้รับคำชมจากต่างประเทศอยู่แล้วนะ ในแง่ของความดูดีเกินราคานะครับ เพราะว่าเรือนนี้ถ้าเกิดเราไม่ได้บอกนะว่าเป็น micro brand นะฮะ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่แบบไม่ได้ mass มาก ไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังระดับโลก เหมือนอย่างพวก Patek Philippe อย่างพวก AP อะไรเงี้ย หลายๆ คนก็อาจจะพอแบบเดาราคาไปประมาณหลักแบบ 50,000 หรือ100,000ได้ หรือแบบง่ายๆเลยนะฮะ ถ้าเกิดเราเห็นนาฬิกาเรือนนี้นะ นอนมาในกล่องแล้วก็เปิดฝาดูนะฮะ วางตามร้านไฮโซ วางตามร้านแบรนด์เนมเนี่ย คือเราสามารถจินตนาการว่ามันคือนาฬิการะดับหลักหลายๆแสนได้เลยนะครับ ซึ่งพอมันมาขายในราคาประมาณสักหมื่นนิดๆอย่างเงี้ย มันก็เลยเป็นนาฬิกาที่คนสนใจกันเยอะนะครับ แล้วก็แบบมีความเซอร์ไพรส์อ่ะ มันก็เลยกลายเป็นหนึ่งในยี่ห้อที่มีคนชอบเยอะนะครับ เดี๋ยวยังไงในอนาคตเนี่ยผมอาจจะมีรุ่นอื่นๆของแบรนด์เนี้ยมาให้ดูกันอีกเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาสายมาเปลี่ยนให้ดูนะฮะว่ามันจะสำเร็จไหมนะครับ คืออย่างที่ผมบอกไปนะว่าตัวรู pin ของเขาอะมันเข้าไปลึกมากเลยนะ ซึ่งถ้าเกิดเรามองนะฮะจากระยะปกติเนี่ยเราจะเห็นว่า pin เนี่ยมันเป็นระนาบเดียวกันกับตัวเคสที่มันยื่นออกมาอยู่แล้วนะครับ ซึ่งระยะแบบนี้แน่นอนว่ามันจะมีปัญหากับการเปลี่ยนสายทันทีนะฮะ ยกตัวอย่างเช่น ผมเอาสายขนาด 22 มิลเส้นนี้มาเกาะไว้ตรงนี้นะฮะ ข้างหนึ่งเนี่ยเข้าไปละโอเคไม่มีปัญหา แต่ตอนที่ผมจะยัดอีกข้างหนึ่งเข้าไปเนี่ยมันแบบพยายามดันไปสุดอ่ะมันได้แค่นี้เองอะนะครับ เหลือระยะระหว่าง pin อ่ะกับรู pin เนี่ยประมาณสัก 3 มิลเลยอ่ะ เพราะว่ามันติดตรงเคสตรงกลางนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยสายหนังแบบไม่ได้หนามากอะไรแบบนี้นะฮะ ก็ถือว่าสอบตกนะครับ ยัดไม่เข้า หรือเอาแบบง่ายๆเลยนะฮะ เอาแค่ spring bar อย่างเดียวเลยอะ pure ๆ พยายามจะใส่แค่ spring bar เข้าไปนะฮะ เนี่ยครับ มันยังยัดไม่ได้เลยนะครับ คือดังนั้นเนี่ยไม่ต้องไปคาดหวังเลยนะว่าสายทั่วไปที่แบบมันไม่ได้มีความโค้งอ่ะ มันจะสามารถยัดเข้าไปแล้วก็เปลี่ยนสายได้นะฮะ อันนี้เปลี่ยนไม่ได้แน่นอนฟันธงเลยนะฮะ เราอะต้องหาสายที่มันมาพร้อมกับ spring bar โค้งนะครับ แล้วก็มากับตัวคอที่แบบมันโค้งๆเข้ากับตัวเรือนเนี่ย อันนั้นถึงจะเปลี่ยนได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยแน่นอนว่าสายอื่นๆก็หมดสิทธิ์นะฮะ กลับไปใช้สายเดิมโดยด่วน ก็โดยรวมแล้วนะครับ Corniche เรือนนี้ก็ต้องบอกว่าเป็น dress watch ที่หน้าตาดูดีมากนะฮะ แล้วก็คุณภาพเนี่ยเกินราคาไปมากๆเลย แต่มันก็จะมีข้อเสียอยู่บ้างอย่างที่บอกไปนะฮะ อย่างแรกก็คือเรื่องของกระจกที่มันตัดแสงได้ไม่ดีเท่าไหร่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของสายเนี่ยแหละที่มันแบบค่อนข้างจะจำกัดการเปลี่ยนนะครับ ก็คือใช้ได้แค่สายเดิมที่เขาให้มาเนี่ย ดังนั้นเนี่ยคนที่ชอบเปลี่ยนสายเปลี่ยนสไตล์บ่อยๆนะก็อาจจะรู้สึกอึดอัดอยู่บ้างนะครับแต่คนที่รู้สึกว่าเฮ้ยสายหนังแบบนี้มันก็ดูเท่ดีมากละแล้วก็กะจะใส่เป็นนาฬิกาเดรสจริงๆยาวๆไปเลยเรือนเดียวอะผมว่าเรือนนี้มันก็ตอบโจทย์ดีนะครับสำหรับราคาของเรือนนี้เนี่ยอยู่ที่ 365 เหรียญนะครับตีเป็นเงินไทยเนี่ยตกอยู่ประมาณ 10,000 บาทนิดๆนะฮะแต่ว่าเรือนนี้เราต้องสั่งจากต่างประเทศนะครับแล้วก็เวลามันเข้ามาเนี่ยก็จะโดนภาษีเนี่ยชัวร์ๆเลยประมาณสัก 12% นะครับบวกๆขึ้นไปเนี่ยเราก็จะซื้อได้ในราคาประมาณสัก 12,000 13,000 แถวๆนี้นะครับแล้วแต่ค่าบริการของคนนำเข้าอะไรด้วยนะฮะซึ่งราคาเนี้ยมันก็ยังถือว่าเป็นราคาที่โอเคแล้วก็คุ้มค่าอยู่นะใครที่สนใจก็ลองไปเลือกซื้อกันดูได้นะฮะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ของเว็บนี้ให้ด้านล่างนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยแล้วก็ฝากกด Subscribe Channel ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ